ในวิดีโอคลิปนี้จะเป็นวิธีการสาธิตวิธีการทำตรายาง flat stamp หลังจากที่เราทำการออกแบบตรายาง flat stamp เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการพิมพ์แบบลงบนกระดาษไข โดยใช้เครื่องพิมพ์ชนิดเลเซอร์เจ็ต ให้ปรับความละเอียดเป็นแบบสูงสุด และกำหนดค่าแสงเป็นแบบเข้มสุด เพื่อที่ต้องการที่จะให้งานพิมพ์ออกมามีความเข้มสูงสุด หัวใจสำคัญของงานทำตรายางนะครับ แบบต้องมีความคมและเข้มสูงสุด หัวใจของการทำตรายาง flat stamp อยู่ที่การพิมพ์แบบลงในกระดาษไขนะครับ ต้องพิมพ์แบบให้คมและเข้ม จะทำให้งานตรายางออกมามีความคมชัด และแช่น้ำหมึกได้ง่าย ในขั้นตอนหลังจากนี้นะครับ จะเป็นการเตรียมยางเพื่อที่จะยิง flat stamp ให้เตรียมยางให้พอดีกับแบบที่ออกแบบมานะครับ หลังจากนั้นให้วางไว้ที่บล็อกกระจก และใช้แผ่นใสชนิดทนความร้อน หรือแผ่นใสสำหรับถ่ายเอกสารนะครับ หลังจากนั้นให้คว่ำกระดาษไขที่เราพิมพ์แบบแล้วลง หลังจากนั้นให้ปิดบล็อกกระจกให้เรียบร้อย หลังจากนั้นให้นำแบบและยางที่เตรียมแล้วเข้าเครื่องนะครับ และเปิด power on รอให้ตัวเลขความเข้มแสงอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบ และกดหนึ่งครั้งเพื่อยิงแสงแฟลช หลังจากนั้นให้ปิดเครื่องทันทีนะครับ หลังจากนั้นให้ปิดเครื่องทันทีนะครับ หลังจากนี้ให้เราทำการตรวจสอบหน้ายางให้เรียบร้อย หลังจากที่เราฉายแสงแฟลชเรียบร้อยแล้วนะครับ ตำแหน่งที่เราพิมพ์ลงบนกระดาษไขมีหน้าที่บังแสงแฟลช เพราะฉะนั้นการพิมพ์กระดาษไขมีความสำคัญมากนะครับ ต้องพิมพ์ให้เข้ม เข้มพอที่จะบังแสงแฟลชได้ หลังจากนั้นจะเป็นวิธีการเติมน้ำหมึก วิธีการเติมน้ำหมึกมีสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งคือหยดน้ำหมึกลงไปบนหน้ายาง ให้ทั่ว สามารถหยดได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ คือหยดแล้วก็รอ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วสามารถหยดซ้ำได้อีก น้ำหมึกจะค่อยๆซึมลงบนหน้ายาง หรือจะเป็นวิธีการแช่หน้ายางก็ได้นะครับ ให้เราทำการเทน้ำหมึกลงบนภาชนะ และนำหน้ายางลงไปคว่ำเพื่อแช่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็จะทำให้ยางสามารถดูดน้ำหมึกได้ปริมาณมาก อันนี้อยู่ที่ลูกค้านะครับ ก็นำไปปรับใช้ เมื่อเติมน้ำหมึกลงบนหน้ายางเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำความสะอาดหน้ายางโดยใช้กระดาษทิชชู่ เช็ดคราบหมึกที่เหลือออกให้หมดนะครับ หลังจากนั้นให้ปั๊มทิ้งประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้ง เพื่อที่จะเคลียร์น้ำหมึกที่ติดค้างอยู่บนหน้ายางในส่วนเกินออกนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการวิธีการทำตรายาง flat stamp ขั้นตอนง่ายๆการทำตรายาง flat stamp มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สนใจสั่งซื้อเครื่องตรายาง flat stamp หรือลงทุนในธุรกิจตรายาง flat stamp สามารถติดต่อในรายละเอียดด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณครับ